ครับตอนนี้อยู่ตรงสะพานนะครับท่านผู้ชม ตรงสะพาน เขาว่าอาหารนี่ มีแถวพักเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างไรปลามันกินพักด้วยครับผมลองเอาพักขว้างไว้นะครับมันกินก็ ก็อาหารมันอ๋อ กินอยู่เหรอ อ๋อ ปลานี่เลี้ยงง่ายกินพักด้วย กินพักผมลองโยนผักไปนะครับเพราะว่าเวลาไปซื้อมาในตะกร้านี้เปิ้นฮื้อ ฮื้อถั่วมาแล้วก็ฮื้อผักมาผมบอกว่ามันผักอะไรอย่างนะครับอ่ะโยนไปให้มันใหม่ ฮะ ผักมันก็กิน ฮะ มันกินผักฮะ เออปลามันมากผักฮะ มากินง่ายฮะ อ่ะลองโยนไปแล้ว
เออเออมันมัน
ฮะ
เพราะว่า มันจะหักลงนะจ๊ะ
น่ะน่ะพอออกงาน มันตัวใหญ่พอออกงาน เออ เออ นักมากครับท่านผู้ชม พอเอาเถอะครับ เออ ถ้ำปลาไทยแลนด์ นี่ มา เราไปทางในกัน อ๋อ เป็นจุ้มเป็นหมู ทุกท่านดู ดู ดู อันนี้นี่ตกลงไปนี่แห่โดนกับขลำปูดหมด <laughs> ลุ่มกินขลำ เหลือแต่ดูก นี่ก็เยอะมากเลยนะครับ อ่าใบตั้งไปก่อน ลำไย
อาหารเนาะ
มันก็กินผัก
โอ้ป่านนั้น
อันนี้คือตรงสะพานตรง ต่อไป
ใบบอนนี่มันกินนะกิน
ใบดอกชบานะครับดูว่ามันจะกินก่อนใบดอกชบา
ใบนี่มันกิน
ปึ๊บ
อ๋อ ปะเป้าครับปะเป้า
มันก็กินใบดอกชบา อ่าผม
ตั้งใหญ่กว่านี้แหละ
ลำไยนะครับลำไยมันต้องแกะเปลือกเลย อ่าเพราะมันจะกินก่อนอ่าโจ้งไปลำไย มันก็กิน กินก็อย่างเอาลอง ลองถั่วดิน ลองถั่วดินว่ามันจะกินก่อน จ้งถั่วดินลงไปปุ๊บ มันก็กิน อ้าว กินกู้อย่างเลย มาเดี๋ยวนี้ อ่านะครับป่าดอนบอกว่าใบอย่างมันก็กินหมด ผมบอกว่านี่มันคือใบอย่างฮะถามแล้วไอ้นี่ไม่รู้จักหรอครับ
อันนี้ใบใบตั้งหรือใบมันสำปะหลังบ้านเฮานะครับครับ
นี่นะ อันนี้ใบตั้งหรือว่าใบมันสำปะหลังนะจ๊ะ
ครับผม
เอาลองเข้ามัน เอามันขัวมันขัว
มันตั้ง
ฮะ มันกินอยู่อะ ใบใบมันสำปะหลังนะครับนี่คือใบมันสำปะหลัง ปุ๊บ ถ้าก็กิน นี่ใบมันสำปะหลัง ผมเราก็ค่อยหยอดค่อยๆหยอด อู้ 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 โอ้ โอ้
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ